Stand up, please.
Afternoon student sit down please. นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการจับใจความสำคัญภาษาอังกฤษ Why do you think English is important? ภาษาอังกฤษมันสำคัญยังไง มีใครตอบได้ไหม
เอาไว้ในใช้ชีวิตประจำวัน
พูดอะไรอ่ะ เออใช่ เออมีอะไรอีก มีอะไรอีก มีอะไรอีกอ่ะ การสื่อสารเพื่อทำธุรกิจต่างประเทศ มีอะไรอีก การสื่อสารเพื่ออะไร
เพื่อเรียนรู้
ติดต่อระหว่างวัฒนธรรมต่างชาติ การท่องเที่ยว การอ่านจับใจความสำคัญคืออะไรรู้ไหม ไม่รู้ คือการอ่านเพื่อทำความเข้าใจสิ่งที่ผู้เขียนต้องการสื่อโดยมุ่งเน้นเนื้อหาสาระ ข้อคิดหรือประเด็นหลักของข้อความเรื่องราวหรือบทความที่อ่าน สมมติว่าครูมีเหมือนย่อหน้าที่เป็นภาษาอังกฤษ และให้เราสรุปความเนื้อหาหลักในการสรุปความเนี่ย เราต้องเน้นเนื้อหาประเด็นหลัก คือสิ่งที่พูดถึงเป็นหลัก เช่นเรื่องนิทานอะไรเงี้ย ว่ามันสมมติกระต่ายกับเต่า เราก็สรุปความเป็นประเด็นหลักว่ามันทำไม ตอนจบมันอะเป็นยังไงนิทานเรื่องเนี้ย ประมาณนี้ในเรื่องของประเด็นหลักนะ ต่อไปคือตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นในเนื้อเรื่องเนี่ย ให้แยกข้อความนะคะ เป็นตัวอย่างคำอธิบายรายละเอียดเสริมสั้นๆ แล้วก็มีความสรุปความให้สั้นลงกระชับลงนะคะ เพื่อความเข้าใจในการพูดหรือเขียน เป็นประโยคสั้นๆ ครอบคลุมใจความของเรื่อง แล้วก็เพื่อเห็นโครงสร้างของเรื่อง มองออกว่าข้อความหนึ่งมีความสำคัญ เชื่อมโยงเนื้อเรื่องกันยังไง แล้วครูก็จะแจกใบงานให้นักเรียนนะคะ จับใจความสำคัญ 5-7 ประโยคนะคะ แล้วก็ให้ออกมาเป็นคู่มานำเสนอที่ตัวเองจับใจความนะ หัวหน้าห้องเอาใบงานมาแจกเพื่อนเร็วๆอันนี้
ขอบคุณ ต้องถ่ายใหม่ไหมเนี่ยโอ้โห
ให้แพ้ด้วย อะไรอ่ะ แล้วผมสองใบเลย ใครต้อง
ไว้ใกล้บ้านกู
ไม่มีปากกาไม่ต้องถ่ายคุณครู
มึงเป็นอะไรมึงเป็นเอ็มไม่ใช่เหรอ
เสร็จแล้วใช่ไหมงั้นออกมาเป็นคู่ที่นำเสนอมาเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรวรรณกันมีค่ะ
เย็บ
การสื่อสารภาษาอังกฤษสำคัญต่ออาชีพ เพราะต้องใช้ทักษะภาษาอังกฤษ ใช้กับข้อมูลผ่านหนังสือ เว็บไซต์ และวิดีโอค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนินัทแก้วขอบครับ ใช้ในการสื่อสารทางธุรกิจ การศึกษา และการท่องเที่ยวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนดาหอม
ไม่ได้ยินเลย
ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ใช้กันทั่วโลกหรือเป็นภาษากลางในการติดต่อสื่อสารกันระหว่างประเทศ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฟ้าฟ้าค่ะ ภาษาอังกฤษทำให้คนเข้าใจความแตกต่างของประเทศและวัฒนธรรมค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากการที่เพื่อนนำมานำเสนออะนักเรียนน่ะได้ความสำคัญในภาษาอังกฤษยังไงบ้าง
การพูดคุย การพูดคุยสื่อสาร
มีใครตอบอีกมีคนตอบไหม
ว่าความสำคัญการใช้ทักษะภาษา
มีใครตอบอีกไหมจ๊ะ
ใช้ภาษาอังกฤษในการทำงาน
เออมีอะไรอีก
การสื่อสารเป็นความสำคัญต่ออาชีพ
เออ
และน่าฟีด
You again next week.
โอเค บ๊ายบาย